สวัสดีค่ะ เล่าข่าวแบบป้าศรีในช่องศรีทนได้นครพนม วันนี้ป้าศรีมีอุทาหรณ์มาสอนใจเพื่อนๆนะคะ มาเตือนสติหลายๆท่านในเรื่องของกฎเหล็กยูทูบเบอร์นะคะ เพราะว่ายูทูบเบอร์บางท่านอาจจะยังไม่ทราบกฎระเบียบว่าการที่เราจะออกสื่อ เราจะทำคลิป เราจะถ่ายเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เพราะเราไม่มีใบประกาศนียบัตรให้กับทุกๆคน ทุกๆท่าน ทุกๆยูทูบเบอร์ แต่ YouTube เขามีกฎอยู่แล้ว แต่พวกเราไม่ได้เข้าไปอ่านให้รู้ และก็รับทราบกันนะคะ ส่วนบางท่านได้อ่านไปแล้ว ได้รู้ไปแล้ว เราก็จะไปถามผู้รู้ถ้าเรายังไม่ทราบนะคะ กดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ เจอกันค่ะ เล่าข่าวแบบป้าศรี เกาะติดสถานการณ์ คดีน้องชมพู่บ้านกกอก ตอนนี้บ้านกกอกกำลังเดือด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 นะคะ ในเรื่องของ YouTube ที่ติดตามลุงเขาไปตัดต้นไม้รุกป่าสงวนนะคะ นั่นก็คือมันผิดกฎหมาย แต่การที่เราถ่ายทำ เรามาทำในประเด็นที่ยูทูบเบอร์นะคะ สักแต่ถ่าย ถ่ายเพื่อให้ FC ถ่ายเพื่อที่จะสื่อออกไปให้บุคคลภายนอกได้รับทราบว่าเราทำอะไรอยู่ หรือผู้ติดตามอยากจะทราบ อยากจะรู้ว่าทำอะไรกันบ้าง เอาไปเอามา มันไม่ใช่สิคะ มันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมาย การที่เราถ่ายเราก็ผิดเหมือนกัน เราไม่ได้เป็นผู้กระทำ แต่เราถ่ายคลิปไว้ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น การตัดแค่ต้นกฐินนะคะ ต้นกฐินป่า ผู้ที่ถ่ายคลิปไว้ ผู้ที่ร่วมกันเลื่อยไม้ ผู้ที่ร่วมกันลากต้นไม้หรือทำอะไรก็ช่างก็ผิดค่ะ ผิดกฎ ของกรมป่าไม้นะคะ ทีนี้เราก็จะได้ทราบกันนะคะว่าก่อนที่เราจะถ่ายหรือก่อนที่เราจะทำอะไรเราจะต้องขออนุญาต แม้แต่บุคคลเราก็จะต้องขออนุญาตนะคะ เพราะเป็นส่วนตัว หรือการที่มีคอมเมนต์เข้ามา เราก็จะคอมเมนต์เราก็จะต้องมีมารยาทแล้วก็กฎในการเม้นด้วยว่าเราจะต้องเม้นให้สุภาพ ไม่เอ่ยถึงชื่อบุคคลที่สามหรือพูดจาไม่สุภาพนะคะ คอมเมนต์ก็สำคัญ คนทำออกสื่อก็สำคัญ เพราะทุกอย่างก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นยูทูบเบอร์ที่ปังๆ เราต้องหาความรู้นะคะ ใครที่อยากจะมีความรู้แล้วก็ทำคลิปให้ปัง อยากจะทราบกฎให้มากกว่านี้นะคะ ป้าศรีก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าไปศึกษาหรือถามผู้รู้หรือเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีศักยภาพพอที่จะอ่านจะเข้าใจด้วยตัวเอง ถ้าสมมติว่าโอ้เราคิดแล้วว่าโอ้ศักยภาพของเรายังไม่พอที่จะเข้าใจด้วยตัวเองได้หรือไม่มีเวลาหรืออะไรก็ช่างนะคะ ก็ไปตามหาดูจากช่องต่างๆได้ หรือถ้าไม่มีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่าป้าศรีจะส่งต่อไปในอีกช่องหนึ่งค่ะ เป็นช่องธรรมดาธรรมดาแต่เข้าใจง่าย เขาช่วยเหลือเราได้นะคะ ในเรื่องของกฎเหล็ก หรือว่าการทำคลิปแบบไหน การทำช่อง YouTube แบบไหนนะคะ เราก็จะต้องทราบด้วย ไม่ใช่ว่าสักแต่ถ่าย สักแต่คิดอยากจะถ่าย สักแต่คิดอยากจะทำ สักแต่คิดว่าต้องทำเป็นรายได้ มันไม่ใช่นะคะ มันมากไปกว่านั้นค่ะ การทำยูทูบเบอร์ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆ เราต้องมีความรับผิดชอบ มีจรรยาบรรณ มีมารยาท พูดจา ก็ต้องให้สุภาพ อ่อนโยน ในบางครั้งการที่พูดไม่อ่อนโยน หรือกระโชกโคกฮากอาจจะเป็นการแสดง หรือการที่เขาเรียกอินในบทบาท ก็เปรียบเสมือนการแสดงนั่นแหละนะคะ มันก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะไม่เหมือนกัน แต่เราพูดคำสุภาพนะคะ คืออุทาหรณ์ ยกตัวอย่างตรงนี้มานะคะก็ต้องขอโทษยูทูบเบอร์ ชาวบ้านกกอกยูทูบเบอร์ ที่ทำอยู่ที่บ้านกกอกด้วยนะคะ เอามายกตัวอย่างให้เพื่อนๆ ชาวยูทูบเบอร์นะคะ ว่าเราจะต้องมีกฎระเบียบ ของยูทูบเบอร์นะคะ เพราะว่าเราเป็นสาธารณะแล้วไงคะ เป็นสื่อสาธารณะแล้ว นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นยูทูบเบอร์ที่ดี มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนว่าเราจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะคะ ให้คิดให้ถ่องแท้นะคะ ขออนุญาตเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าละลาบละล้วงที่ไปบอกว่าโอเค การทำ YouTube นี่มันไม่ได้เห็นยุ่งยากก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าป้าศรีได้ล่วงเกินใครหรือบุคคลใด นะคะ ขอบคุณแล้วก็ ติดตามคลิปหน้านะคะ กด ไลค์ กดติดตามให้ป้าศรีในเด้อจ้า เพราะว่ามันมีเรื่องแล้วก็อยากจะเอามาเตือนกันต่อๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ